ทุกคนค่ะมาดูชีวิตประจำวันของเรากันเลยค่ะว่าทำอะไรบ้าง แม่ยังไม่ตื่นพี่ไปปลุกน้องว่า พี่พี่ ตื่น ครับ ตื่นแล้วแล้วตัวพี่พี่
ตื่นแล้ว
มาแล้ว
อะไร
พี่พี่ตามมา เรามาแลโทรศัพท์ เรามาแลโทรศัพท์ระว่างมือนอนกันนะ เรามาแลโทรศัพท์เรามาแลโทรศัพท์เรามาแลโทรศัพท์ หนึ่งปะ แลโทรศัพท์แลโทรศัพท์ แลโทรศัพท์ แลโทรศัพท์
พี่เจ้าต้องการแม่ก็ตื่นแล้ว
ไม่ แลโทรศัพท์มาพี่พี่
ครับพี่เจ้า
มาแลกกัน พี่พี่แลอะไรอะ
เล่รถครับ
พี่ยันแลยูทูบแหละที่เขาเล่นเกมซากุระ
พี่เล่รถข้ามดูระนาดอยู่
อ๋อ อืม อืม อ๋อเล่นโทรศัพท์ได้แต่เช้าวะฮะ ตั้งโทรศัพท์เบล อ้าว หอย พี่พี่ตั้งโทรศัพท์เบล
โอเค
ไอ้ไรไอ้ไรไอ้ไร อ๋อ <coughs> แม่ตีแล่ แม่ที่ไปแล้วนะ แม่ที่ไป แม่ที่ไปหน้าอำเภอแล้วนะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาได้มั้ง เหนื่อยพี่เอาได้มั้ง
ปักกี้เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไก่นักเก็ต แล้วก็พิซซ่า
สั่งเยอะเกินไม่ได้พี่พี่ สั่งได้สามอย่าง
อืมไก่ห้าดาวแล้วก็พิซซ่า
ไก่ห้าดาวไม่มี เอาอย่างอื่นที่มันมีอยู่ในเซเว่นเอาอะไรได้พี่
ปักกี้แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟราย
ฟาสต์ฟู้ดไม่ได้ฟาสต์ฟู้ดไม่มีเอาอย่างอื่น ที่มันมีอยู่ในเซเว่น
โอ้ย เอาปักกี้เอาโออิชิ
โอเคเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้นะเอาเนยอ่ะเอาละเอาชามะนาว เอา เอาชามะนาวเอาตุ๊กตา แล้วก็ เอา มาม่า เออแม่ไปก่อนนะ ครับ ทุกคนเรามีข้อ ที่จะบอกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราบอกว่าอำเภอก็คืออำเภอชัยบุรีนะคะที่เราไปกัน เออแต่ แบบอยากไปซื้อของอ่ะแต่ไม่ค่อยอยากจะไปบ้านญาติญาติเลยอ่ะ เพราะว่ามัน มันไม่สนุกอ่ะเออมันไม่สนุกอ่ะ พอมันไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มันไม่สนุกอ่ะ พี่พี่ เรา
อะไร
มา เรามาโน่กันไหมมาแล่โทรศัพท์
แล้วแม่ไม่ให้เลย
โอ้เรา แม่บอกพี่แบบกระซิบกระซิบอีกหนึ่งแล้วว่าแล่ได้เลยอ้าวพี่พี่ตามพี่มาทำไมอ่ะ
เอา
พี่พี่ตามพี่มาทำไมอ้าวพี่มาทำไมตามพี่มาทำไม
แล้วก็บอกว่าหยุดตามนะ
ตามพี่มาทำไม ตามพี่มาทำไมเล่นวิ่งไล่จับกันมาอ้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 าจะไม่ได้จะไม่ได้ฮึ เอื้อฮึ เอื้อฮึ เอื้อจับไม่ได้หรอกจับไม่ได้หรอก เฮ้ยเปิดแต่วิมานของอัวดีกว่าตึ๊ด วิมานมาเปาหาแล้ว โอ้รัก พี่พี่
อืม
โทรศัพท์พีพีแบตหมดแล้วพีพีแลนั่งไปหน้าเดี๋ยวพีแลโทรศัพท์
โอเคชาร์จแบตของดียังนะ
ชาร์จแล้วชาร์จแล้วแต่ต้องรอก่อน
โอเค
พีพีต้องรอก่อน ถ้าพีพีไม่รอมันจะเล่นไม่ได้นะพีพี
มันจะเลือกสู้นะ
มันยังเหลืออยู่สอง
จริงเหรอ อืมแต่ตอนหน้าหน้าตา
เฮ้ยซื้อของให้โลจัดเร็วเวอร์ ไปเร็ว ขอโทษด้วยนะคะ มีข้อผิดพลาดนิดนึงค่ะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน มีข้อผิดพลาดนิดนึงนะคะ โอ้ถึงบ้านแล้วเว้ยไปว่าไปหาลูกว่า เอาเอาเอาไปกิน เย้แม่มาแล้ว เย้ อืมอืม เอา เดี๋ยวดูว่าไปแม่เปิดแม่ให้เลย
เดี๋ยวกัน
อะไร
ตัวถ้าพ่อมีเบ็ดมาแต่ว่าแต่ว่าพี่สาวซาไปแล้ว
อ๋อ เอ้าวิมานของอ้วมาแล้วนี่
จริงเหรอ
นั่นไงวิมานของอ้ว วิมานนี่เป็นของอ้ว วิมานนี่เป็นของลือ ไม่ใช่วิมานนี่เป็นของอ้วไหมเออเขาเรียกว่าวิมานมะพร้าวเข้าใจไหมแหม เออเออ แม่ซื้อตุ๊กตามายังอ่ะอุ้ยตุ๊กตาสวยมากเลย พี่พี่ก็อย่าตามมาได้ไหม อ่ะ พี่พี่หยุดนะ ห้ามตามมาเข้าใจไหม
แล้วก็พี่สาวเขาอุ้มมา
ไปเล่นตุ๊กตาว่า นี่ไง เล่นบ้านตุ๊กตา ว่านี่ไงบ้านตุ๊กตา โอ้บ้านตุ๊กตาน่าเล่นจุง มีวันได้มีอย่างอื่นด้วยอ่ะ เล่นว่า อ่าเราตุ๊กตาแป๊ดอ่า ตุ๊กตาแป๊ดตุ๊กตาแป๊ด อ๋อนี่ไงตุ๊กตาแป๊ด นี่ นั่งเล่นว่า นิ่ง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  เนยลูกไม้ตุ๊กตาลนก อืม ไปนอนไปพี่พี่
เอ้าทำไมอะ
ไปนอนแล้วพี่พี่ ทำเร็วโอ้
คำเลย
พี่
แล้วผู้หญิงอ่ะ
ตามมาทำไมแล้วเราพี่พี่ พี่พี่ยุดตามพี่มาได้ไหม พี่ไม่ให้ตามมาพี่ที่นอนแล้วไปนอนก็ได้สิ ไปนอนก็ได้ เฮ้ย ไปเก็บยางก่อนว่า โอ้ยเก็บยางเสร็จแล้วเก็บยางเสร็จแล้วโอ้ยนอนว่าง่วง นอนว่านอนว่า อืม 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 แม่ทำไมแม่ออกเสียงแบบนั้นนะ ไอ้ไรล่ะว้าอ้าอ้า ได้แม่ไม่ตกใจ แม่ฟันหนูแม่ฟันแม่ฟันแม่ฟัน ไม่ต้องตกใจแม่ฟันอยู่แม่ฟันว่าไอ ไอ แค่แบบมีคนมาด่าแม่เลย นอนว่า อ๋อแม่ฟัน นึกว่าแม่ด่านุ้ย
นึกว่าแม่ฟัน นึกว่าแม่ด้า
โอ้ยเสียงอะไรกันไม่อยู่นี่ เล่นโทรศัพท์ว่า ไม่เอาเล่นคอม คอมคอมคอม และ และคลิปนี้ก็จะเป็นแบบชีวิตประจำวันนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมีอะไรจะบอกทำไมเราพูดภาษาใต้ก็เพราะว่าพวกเราเป็นคนใต้ค่ะ แล้วเวลาอยู่กับแม่ก็จะพูดใต้ แต่เวลา เอ่อทำละครสั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดกับทุกคนอะไรเงี้ยจะพูดภาษากลางนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย